ออกไปแล้วพี่น้อง ใหญ่มาก ดูรังนี้ โอ้ลาดปูนอ่ะเต็มเปี้ยเลยอ่ะ รังสวยนะน้ำหวานเต็มเลยพี่น้องเอ้ย พยัคฆ์รวมมิตรสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ก็จะพาพี่น้องมาหาผึ้งหามิ้มเนาะ ตามนาตามข้างถนนเนาะช่วงนี้ผึ้งมิ้มก็ลงมาแล้ว อันนี้ก็มาหาได้วันที่2นะเมื่อวานนี้ก็ได้6ลังเนาะวันนี้ผมเดินลงมาป่าแรกก็เจอแล้ว ก็ ใหญ่อยู่นะอยู่บนต้นไม้สูงอยู่นะ ประมาณ4 เมตร เดี๋ยวเราขึ้นไปเอาเนาะไป เอาเลยดีกว่าเนาะ กากมะพร้าวเหมือนเดิม ใหญ่ รังสวยนะน้ำหวานเต็มเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามดแดงมันเยอะเดี๋ยวผมตัดลงไปให้ดูเนาะ มันมีมดแดงด้วย ดูมดแดงเต็มเลย มดแดงกำลังมาผมต้องรีบตัดลงไปเดี๋ยวไปดูข้างล่างนะพี่น้อง มดแดงเยอะ รังสวย รังใหญ่ด้วย ลงไปแล้วพี่น้อง หัวน้ำหวานใหญ่อยู่ มดแดงเยอะมากเลยมดแดง โหไม่ไหวต้นนี้ รีบลงมา รังมดแดงเพียบเลยมันอยู่กับหนาม ไอ้กิ่งหนามด้วยนี่ ถือว่าเอายากนึกว่าเอาง่ายไปหารังต่อไปเลยดีกว่า เราก็มาถึงป่าตามห้วยแล้วเนาะ อันนี้มาหาตามห้วยดีกว่ามันมีคลองอยู่นี่ ผมว่าจะหายาวไปนี่นะ ตามห้วยเอา ผมว่าน่าจะมีนะ เพราะว่าที่อื่นก็มีมันก็ต้องมีเนาะ ผมว่าจะเดินหาไปเรื่อยๆนะไป หาดูดีกว่าเนาะว่ามีหรือเปล่าเนาะ ลอดริมแม่น้ำอย่างนี้นะ ถ้าตามห้วยอ่ะ ผึ้งมิ่มมันชอบอยู่เนาะ แบบนี้แหละมันชอบอยู่นี่ ต้นไม้แห้งๆ เดี๋ยวเราจะแหวกเข้าไปดูเนาะ ผมเห็นอะไรดำๆอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวเราจะแหวกเข้าไปดูนะว่าใช่หรือเปล่านะ โอ้ มิ่ม รอยมีคนเอาแล้วมันก็เป็นใหม่ มีคนเอาไปแล้วมันก็ทำรังใหม่นะ ใช้กาบมะพร้าวเหมือนเดิมนี่แหละ เดี๋ยวเราเข้าไปเอาเลยเนาะ มันก็อยู่เดินๆเนาะ กำลังเป็นพอดีเลย รังสวยอยู่ โอ้มันเป็นรอยเขาตัดเอาไปแล้วเนาะ มันก็ยังเป็นอีกนี่รอยผึ้งตัดเอาไปอีกนะเนี่ย นี่ รอยกิ่งไม้ที่เขาตัดไปนี่ ก็เป็นอาทิตย์แล้วล่ะเนี่ย โชคดีเนาะมันยังอยู่อีก เสร็จโจรเสร็จโจรรังนี้ รังสวยอยู่ รังสวยอยู่ อันนี้ต่ำๆเนาะเอาไม่ยาก ต้องแหย่มือเข้าไปเอานะพี่น้อง มันค่อนข้างอยู่ไกล โอ้มันก็เพิ่ง จับได้ไม่กี่วันเอง ดึงมาสักหน่อย เราจะปัดแม่มันออกเลย ได้มาละ อันนี้มันก็น้ำหวานเต็มนะ อันนี้มันทำได้7 วัน เนี่ยไม่เกิน7 วันนะรังนี้ ไปหารังต่อไปดีกว่า โชคดีนะที่มันทำต่อเนาะ จริงๆแล้วมันตอนเข้ามาเอาอ่ะเนี่ย มันยังไม่เป็นนะแล้วเขาก็หนีบรังมันไว้หนีบรังมันไว้เขาจะให้มันอยู่ต่อแต่ว่ามันไม่อยู่ต่อหรอกแต่ว่ามันย้ายคอนมาเป็นคอนนี้เนาะ อันนี้ก็ถือว่าโชคดีของเราไปหาต่อดีกว่า ห้วยนี้เดินจนเหนื่อย หอบ มีแค่รังเดียวพี่น้อง มันยังไม่ลงมาเนาะ แถวนี้ดอกงิ้วดอกจานไม่ค่อยเยอะ เหนื่อยฟรีเลยพี่น้องเอ้ย ย้ายป่าดีกว่า ผมย้ายมาตามไร่ตามนาเนาะ อันนี้ก็มาอยู่บนโพนเนาะ บนไอ้เขาเรียกอะไรอะกลางบิ่งนา กลางเหมือนแบบจอมปลวกอะไรประมาณเนี้ย เดินขึ้นมาสูงอยู่นะแต่ มองลงไปข้างล่าง รังเบ้อเร่อเลย มันอยู่ข้างล่าง มิ่มใหญ่ ใหญ่มากเดี๋ยวเราลงไปเอาเลยดีกว่าเนาะไปลุย ผมลงมาดูมันข้างล่างแล้วนะมิ่มรังนี้ฉลาดนะพี่น้อง อากาศก็โคตรร้อนเลย มันบินซิกแซกนะมันบินเข้ารังมันบินแบบต่ำๆนะบางรังในบินเข้าแบบสูงๆนี่เขาจะมองเห็นง่ายแต่รังนี้เดี๋ยวเรามาดูนะว่ามันบินเข้าหารังมันแบบไหนเนาะฉลาดมากผมดูเนาะผมยืนดูตั้งนานนะว่ามันบินแบบไหน น่าจะน้ำหวานเต็มเปี้ยแล้วล่ะเพราะว่ามันออกไปหากินน้อยหาน้ำหวานน้อยแสดงว่าน้ำหวานรังเนี้ยเต็มเปี้ย เห็นไหม มันจะบินเข้าไปแบบต่ำๆอย่างนี้นะจริงๆมัน บินสูงอย่างนั้นก็ได้นะมันบินลงไปในง่ายดีแต่ว่ามันไม่บินนะมันบินซิกแซกมันบินลงต่ำ บินเข้าไปนี่เห็นนะตัวนะ รังมันก็อยู่ใกล้ๆนี่นะ ใหญ่มากเลยนะ ผมจะค่อยๆแอบดูมันนะ นั่นนะ อันนี้ใกล้มากเลยนะ เดี๋ยวเราเอาเลยนะ โอ้ ใหญ่มากอะ ดูมันอยู่ นอกๆเองนะ โอ้ดูรังนี้ ใหญ่เกินห้ามใจ โอ้โห โอ้น้ำหวาน โอ้ลาดปูนอ่ะเต็มเปี้ยเลยอ่ะ รังสวยด้วย ใหญ่ ออกไปแล้วพี่น้อง ใหญ่มาก ดูรังนี้ หัวหวานเต็มเปี้ย สุดยอด อากาศมันร้อน <coughs> โอ้เป็นหลายวันแล้วเนี่ย ดูรังมันเหลืองแล้วเนี่ย อันนี้เป็น15 วันได้ผมว่านะ อันนี้เราก็ดับ อันนี้ดับแล้วเรียบร้อยเอาไปใช้ต่อ หลังสวย ช่วงนี้น้ำหวานเต็มทุกรังพี่น้อง อันนี้เดือนใกล้จะเดือน3แล้วเดือน2ครึ่งเนาะ ไป หารังต่อไปดีกว่า ผึ้งงานเดี๋ยวมันก็ทยอยบินขึ้นไปทำรังใหม่เนาะ เราก็เอามันกองไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวมันก็บินขึ้นไปหาทำรังใหม่ป่าก็จะเป็นแบบนี้นะป่านี้ กึ่งป่ากึ่งนาเนาะ เหมือนแบบตามไร่ตามนาประมาณนี้ ผึ้งมิ่มมันก็อยู่ห่างๆนะพี่น้องอยู่ ป่าละลังป่าละลังเนาะสามป่าสามลัง ค่อนข้างจะหายากอยู่ วันนี้นะ แล้วก็วันนี้ผมเอาเข่งมาเนาะ เดี๋ยวก็เอาใบไม้ทับอีกทีหนึ่งได้3ลังแล้วพี่น้อง วันนี้หมาน3ลังเนาะหา3ชั่วโมงนะพี่น้องเนาะ ก็พอได้อยู่นะน้ำหวานนี่ ใหญ่นะ เต็มทุกลังนะ หาตามห้วยตามนาเนาะ คลิปหน้าเจอกันครับขอบคุณครับ มันหมาน